โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสร้างแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขตสี่ กิจกรรมสืบเสาะอิสระของนักเรียน เรื่องข้าวเปลี่ยนสี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่มาของการสืบเสาะอิสระ เนื่องจากนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันเมนูต่างๆที่โรงเรียน นักเรียนได้รับประทานเมนูข้าวมันไก่ ที่มีข้าวสีเหลืองนวล กลิ่นหอมน่ารับประทาน นักเรียนจึงเกิดข้อสงสัยว่า เราใช้สีจากธรรมชาติมาเปลี่ยนสีข้าวได้ไหม จึงเกิดคำถามมาถามคุณครูดังนี้ หนึ่ง เราใช้สีจากธรรมชาติมาเปลี่ยนสีข้าวได้ไหม สอง ถ้าสีของข้าวเปลี่ยนไป เรายังจะกินได้หรือเปล่า สาม ถ้าสีของข้าวเปลี่ยนรสชาติจะเปลี่ยนไหม คำถามที่นักเรียนสนใจนำมาสืบเสาะอิสระ เราใช้สีจากธรรมชาติมาเปลี่ยนสีข้าวได้ไหม จุดประสงค์ของการสืบเสาะครั้งนี้เพื่อศึกษาว่าสามารถใช้สีจากธรรมชาติมาเปลี่ยนสีข้าวได้ไหม วัฏจักรการสืบเสาะอิสระ หก ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากที่นักเรียนได้สังเกตสีของข้าวมันไก่ในอาหารมื้อกลางวัน และเคยทดลองสกัดสีจากธรรมชาติ จึงมีข้อสงสัยว่าเราใช้สีจากธรรมชาติมาเปลี่ยนสีข้าวได้ไหม ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนและคุณครูสนทนาร่วมกัน ถึงประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับสีของข้าวที่นักเรียนรู้จัก จนได้ข้อสันนิษฐานว่า สีจากธรรมชาติสามารถเปลี่ยนสีข้าวได้ ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนสอบถามข้อมูลจากแม่ครัว สอบถามข้อมูลจากผู้อำนวยการ และสอบถามข้อมูลจากผู้ปกครอง นักเรียนสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตดังนี้ หนึ่ง วิธีการหุงข้าว สอง สีจากธรรมชาติที่สามารถกินได้ สาม ประโยชน์จากสีธรรมชาติ สี่ วิธีสกัดสีจากวัตถุดิบธรรมชาติ เลือกวัตถุดิบที่ให้สีจากธรรมชาติที่นักเรียนสนใจมาทดลองหุงข้าว ห้า สีได้แก่ หนึ่ง ใบเตย สอง ดอกอัญชัน สาม ขมิ้น สี่ บีทรูท ห้า แครอท วัตถุดิบที่ใช้ในการทดลอง ใช้ในปริมาณ สิบห้าจุดสอง กรัม ใช้หัวขมิ้นหนึ่งหัวเป็นเกณฑ์ ทดลองหุงข้าวด้วยสีจากธรรมชาติ อุปกรณ์ในการทดลอง ข้าวสารข้าวเจ้า กระชอน บีเกอร์ ตาชั่งดิจิตอล มีด เขียง เครื่องปั่น ช้อน ถ้วย แก้ว นักเรียนสกัดสีจากธรรมชาติด้วยวิธีต่อไปนี้ หนึ่ง นำใบเตย ดอกอัญชัน ขมิ้น บีทรูท และแครอทล้างน้ำให้สะอาด ตัดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จำนวน สิบห้าจุดสอง กรัม ใส่ลงเครื่องปั่น เติมน้ำสะอาดจำนวน สองร้อย มิลลิลิตร และปั่นจนละเอียด แยกน้ำออกมาด้วยการใช้กระชอน
น้ำที่สกัดจากใบเตยเป็นสีเขียวครับ น้ำที่สกัดจากบีทรูทเป็นสีแดงค่ะ น้ำที่สกัดจากแครอทเป็นสีส้มค่ะ น้ำที่สกัดจากขมิ้นเป็นสีเหลืองครับ น้ำที่สกัดจากดอกอัญชันเป็นสีน้ำเงินครับ
สอง เมื่อได้สีที่ต้องการแล้ว นำข้าวเจ้าจำนวน ห้าสิบ กรัม เทใส่ลงในถ้วย แล้วใช้ช้อนตวงน้ำที่สกัดสี ใส่ลงในถ้วยข้าวสาร จำนวน สิบ ช้อนโต๊ะ สาม นำถ้วยข้าวสารที่ผสมสีจากธรรมชาติไปวางไว้ในซึง แล้วยกขึ้นตั้งไฟ โดยใช้ไฟกลาง เมื่อข้าวสารสุกแล้ว ใช้เวลาหุง สี่สิบ นาที ให้นักเรียนสังเกตลักษณะสีของข้าวสารที่ได้ ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย
ข้าวที่หุงจากใบเตยเป็นสีเขียวมีกลิ่นหอมครับ ข้าวที่หุงจากบีทรูทเป็นสีแดงค่ะ แต่ไม่มีกลิ่น ข้าวที่หุงจากแครอทเป็นสีส้มไม่มีกลิ่น ข้าวที่หุงจากขมิ้นสีเหลืองมีกลิ่นฉุนครับ ข้าวที่หุงจากดอกอัญชันสีน้ำเงินไม่มีกลิ่นครับ
ขั้นที่ห้า บันทึกผล ขั้นที่หก อภิปรายผล ข้าวสามารถเปลี่ยนสีได้จากการหุงด้วยสีจากธรรมชาติ เช่น หุงข้าวด้วยใบเตยจะได้ข้าวสีเขียว หุงข้าวด้วยดอกอัญชันจะได้ข้าวสีน้ำเงิน ซึ่งสีเหล่านี้จะช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหาร ให้สีสันสวยงาม และน่ารับประทานยิ่งขึ้น ซึ่งตรงตามข้อสันนิษฐานข้างต้น ข้อค้นพบในการจัดกิจกรรม ข้าวที่สกัดสีจากธรรมชาติ เมื่อนำมาหุง ข้าวจะเปลี่ยนสีตามสีที่สกัดได้ สามารถรับประทานได้และรสชาติไม่เปลี่ยนไปจากเดิม ทักษะกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดกับผู้เรียน ทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการวัด ทักษะการลงความเห็นข้อมูล ทักษะการคำนวณทักษะการคาดคะเนคำตอบ และทักษะการจัดกระทำ และสื่อความหมายข้อมูล